สวัสดีครับ สวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกคนนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับเฟิร์สคอนเสิร์ตครั้งแรก
โอ้ตื่นเต้นมากเมื่อวานผมแบบนอนไม่หลับเลย
อืม
คือแบบกลับบ้านไปตอนแรกก็คือเซ็นโปสเตอร์เสร็จกลับบ้าน วันนี้จะนอนเร็ว เพราะพรุ่งนี้เราจะได้ใช้แรงเยอะๆ สรุปนอนไม่หลับตีสามแล้วยังแบบคิดในหัวเต็มไปหมดเลยครับผมเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าทำให้ผมแบบได้จัดคอนเสิร์ตของตัวเองครั้งแรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ะพูดถึงหน่อยทำไมเราถึงแบบว่ามาในธีมนี้
ก็จริงๆแล้วเป็นธีมแรกเลยที่คิดก็คือเป็นมนุษย์หมาป่า อยากแหวกออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยมันก็เลยไปเล่นกับคำว่า
อ่า
Dusk till dawn ก็คืออยู่กับฉันตั้งแต่พระอาทิตย์ตกยันพระอาทิตย์ขึ้น
อ่าฮะ
อ่าก็จะเป็น feel แบบแอบอยากออกไปแนวโรแมนติกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่ะแล้วแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างในเฟิร์สคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้ได้เห็นหลายอย่างเลยเพราะว่าจริงๆโนอึลเตรียมทั้งเต้นทั้งร้องทั้งแรปแล้วก็มี guest พิเศษพิเศษหลายๆคนในงานด้วยครับ
เรียกได้ว่าคุณก็แบบว่าเรื่องเต้นคุณก็ไม่แพ้ใครไงคุณจะเต้นแบบว่าเวทีระเบิดเลยหรือเป้ล่า
โอ ก็ก็มีแพ้แล้วจริงๆ guest ที่ผมชวนมาหนึ่งคนก็เต้นกับผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแสดงว่ามันจะไม่ได้มีคนเดียวหรือเปล่า
โอ้ยมีทั้งแบบคือแบบเรามีสายเต้นมาด้วย เรามีแบบสายร้องคนเก่งมาด้วย เรามีสายแรปแบบสุดๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าแบบเรียกมาครบหมดเลย
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
พอพูดมาถึงแรปแสดงว่าเราก็จะมีการโชว์ด้วยหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับผมก็จริงๆมี guest เป็น พี เอส ทู เชิญ พี เอส ทู มานะครับผมก็เป็น debut stage ของ พี เอส ทู ก็วันนี้ก็จะมีเป็นเพลงเดบิวต์ของเขาที่แบบจะมาโชว์ในงานนี้ครับผม
ก่อนหน้านี้เราเห็นแบบว่ามีแบบหลุด spoil มาในชุดที่คุณแบบว่ามาในลุคหนุ่มผมแดงกับชุดแบบนักแข่งอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นอะไรจากในนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับก็จริงๆมันเป็นลุคที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นโนอึลใส่ชุดแบบ feel feel นั้นนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองใส่ดูก็ก็กระแสตอบรับค่อนข้างไปในทิศทางที่โอเคนะครับผมทุกคนแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า นี่การเปลี่ยนลุคที่แบบมาเป็นพ่อหนุ่มผมแดงนี่มันเป็นเพราะว่าเราเตรียมมาเพื่อคอนเสิร์ตเลยหรือเปล่า
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวหลังคอนเสิร์ตก็คือยอมกลับแล้วเพราะเร็วๆนี้ใกล้ใกล้แบบเปิดกล้องเปิดกล้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ อ่ะงั้นถามเลยทำไมถึงเลือกสีแดงหลายคนแบบสงสัยมากเอ้ยทำไมรอบนี้พี่มาในหนุ่มผมแดง
คือถ้าเอาตามความจริงเลยก็คือสีแดงเป็นสีที่หลังจากย้อมเสร็จแล้วอะมันจะไปสีอื่นยาก <laughs> แล้วทีเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นการย้อมระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องย้อมกลับดำก็เลยแบบว่างั้นลองสีที่ยังไม่เคยลองดีกว่าเพราะเราย้อมหมดแล้วสีบลอนด์สีเทาสีม่วงสีชมพูลองหมดแล้วก็แบบอ่ะงั้นมีเวลาน้อยก็สีแดงสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมาพูดถึงขอถามขอให้ช่วย spoil หน่อยสิคอนคอนนี้เราจะแบบมีอะไรนอกจากที่เป็นที่เราจะแบบเดาๆกันได้แล้วบ้าง
ก็ นอกจากเพลงจะแบบว่าเตรียมมาอย่างเยอะแล้วมีทั้งเต้นมีทั้งร้องมีแบบมีหลายแนวมากๆก็จริงๆ guest ก็พิเศษพอๆกันนะครับผมอยากให้แบบว่ารอลุ้นได้เลยเพราะว่าจริงๆผมก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจจะ perform ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
เรียกว่าการมีคอนเสิร์ตนี่ก็เป็นหนึ่งความฝันของเราด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นความฝันครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วคือเคยพูดไว้แต่แรกแล้วว่าอยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอยากได้แบบโชว์เวทีอยากแบบว่าร้องเพลงอยาก perform อยู่บนเวทีแล้วอยากให้คนดูเรา perform เยอะๆครับ
อืม
แล้วตรงวันเกิดด้วย
เออยังไงอ่ะพูดต่อเลยวันเกิดด้วยเออ
<laughs> ครับผมก็เลยแบบถือโอกาสอุ๊ยคอนเสิร์ตละกันสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็เลยเลือกมาในช่วงของวันเกิดของเรา
ใช่ครับตรงเป๊ะเลย
เออเรียกได้ว่าครั้งนี้มันจะแบบว่าเติมเต็มความฝันของเราทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเราก็ผ่านมาหมดแล้วเนอะกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันแล้วกันครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการแสดงเราก็มีโอกาสได้ลองแล้วเนาะเร็วๆนี้ก็จะมีอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วการเป็นศิลปินการแบบทำเพลงอะไรอย่างงี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมตั้งแต่เด็กๆแล้วที่แบบว่าวันหนึ่งแบบอยากจะยืน perform ต่อหน้าคนมากมาย
อืมเรียกได้ว่าช่วงสองปีนี้คุณก็ทำงานอย่างสองปีใช่ไหมช่วงนี้เกือบสองปีก็ทำงานอย่างหนักเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มันก็มีเหนื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่รู้สึกท้อหรือไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่แบบไปทำงานออกงานก็จะมีคนที่คอยรักแล้วก็คอยสนับสนุนอยู่ตลอดทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังครับผมแล้วก็แบบอยากจะเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นในทุกๆวันให้แบบให้เหมาะสมกับความรักที่ทุกคนแบบตั้งใจรักเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือได้แบบไปต่างประเทศไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้แฟนๆเป็นยังไงบ้างเวลาไปเจอแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ ก็จริงๆแฟนๆต่างชาติแต่ละแต่ละที่เขาก็จะมีเหมือนแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนาะก็แบบว่าเขาก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกที่ที่เราไปนะครับผมก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่บินไปรู้สึกแบบใจฟูมากๆครับ
อืมอ่ะอยากให้โนอึลนะคะขอบคุณหน่อยเรามาเจนต้าทั้งหลายแล้วก็แบบโบโน่ด้วยที่แบบว่าสนับสนุนเรามาจนถึงจุดตรงนี้แล้วก็ทั้งแบบในวันเกิดเราที่ส่งของขวัญมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อาครับผมก็จริงๆขอขอขอบคุณโบโน่ขอขอบคุณ Magenta Babe ทุกคนมากๆเลยครับผมที่แบบว่ารักแล้วก็ support โนอึลมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆผมจะมายืนอยู่จุดนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีแรงรักแล้วก็แรง support จากทุกคนนะครับผมผมก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองสัญญาว่าจะเป็นตัวเองที่ดีแล้วก็เก่งขึ้นทุกๆวันครับผมครับ
อ่ะขอแอบถามหน่อยเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทส่งของขวัญวันเกิดมาหรือยัง
อ๋อจริงๆก็มีมีนอกรอบครับผม
เออ
ใช่
มีไหมมีแบบนี่เขาให้เราหรือยังคะน่ะ
มีมีครับผมมีให้แล้ว
แล้วพอจะ spoil พวกพี่ได้บ้างไหมแบบอยากรู้นิดนึงได้ไหม
ก็เป็นของที่แบบว่ามันสามารถแบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบแบบสามารถแบบ
เออ
daily use ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดมาแล้วครับผม
แล้วเราจะมีโอ แล้วเราจะมีโอกาสเห็น Daily Use นั้นไหม
อุ๊ยก็เห็นแหละจริงๆของที่เขาให้ผมปีที่แล้วอะ ผมยังใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะพกไปทุกตลอดแบบแฟนคลับเห็นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าปีนี้ก็คือจะเอามาใช้เหมือนเดิม
ใช่ครับผมจริงๆของสำคัญที่คนที่เรารักหรือคนที่รักเราแบบตั้งใจให้อย่างเงี้ยผมเป็นคนที่แบบว่าใช้แล้วก็แบบผมเป็นคนที่ประหยัดมากเลยนะคือแบบถ้าไม่ไม่พังผมก็จะไม่เปลี่ยนผมก็แบบใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วบอกฝากให้แฟนๆเราติดตามเราหน่อยวันนี้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา
ครับโนอึลครับตื่นเต้นมากเลยครับ <laughs> ก็คอนเสิร์ตครั้งแรกครับขอขอแบบ ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับผมทุกๆ perform ที่ทำออกไปก็ขอฝากคอนเสิร์ต Dusk Till Dawn ของโนอึลด้วยนะครับเป็น first concert ของโนอึลนะครับยังไงก็ ฝากโนอึลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับผมแล้วก็สามารถไปกด rerun กด streaming ดูได้นะครับ rerun ย้อนหลังเจ็ดวันนะครับผม
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ